โอเคครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและเริ่มไม่เกยโอ้ยเย่นะครับวันนี้ก็ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟโปเกมอนนั่นเองนะครับก็เป็นเซิร์ฟ mod เลยนะครับในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นั่นเองนะครับใครที่เป็นสายแนวโปเกมอนนะครับก็แนะนำเซิร์ฟนี้เลยนะครับคนเล่นก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลิงก์ตัวเกมนะครับแล้วก็ลิงก์เว็บไซต์นะครับหรือว่ารายละเอียดเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดตัวเกมได้เลยแล้วก็ติดตั้งได้โคตรง่ายเลยนะครับไม่ต้องลบตัวเกมเก่านะครับกดติดตั้งไปได้ทันทีเลยนะครับตอนนี้เราก็เข้าอยู่กันหน้าอ่า Minecraft แล้วนะครับเดี๋ยวทำการกดจอยครับเซิร์ฟไปเลยนะครับไป let's go ตอนนี้เราก็ได้ทำการล็อกอินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับก็ต้องทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ออกเข้าใหม่หนึ่งครั้งด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดล็อบบี้นะครับหรือว่าจุดก่อนที่เราจะเข้าไปที่ตัวเซิร์ฟโปเกมอนนั่นเองนะครับนี่ล็อบบี้ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับด้านหน้าก็จะเห็นว่าเป็นเซิร์ฟแนวโปเกมอนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับขอให้สนุกกับการเล่นนะคะตามนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะมีจอยนะครับสามารถเข้าไปที่อีเวนต์หรือไม่ก็ไปที่เซิร์ฟหลักเลยก็ได้นะครับอ่าส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นเอ่อสองอันมานะครับอันซ้ายก็จะเป็นเอ่อวาร์ปนะครับเป็นเมนูวาร์ปนะครับวาร์ปไปที่โลกโปเกมอนได้นะครับเนี่ยก็มีคนเล่นอยู่ประมาณสิบแปดคนเลยนะครับก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง นั่นเองนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะครับไปเราก็ทำการกดจอยเข้าได้ไปเลยไป นี่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้ามานะครับเราก็จะได้เป็นของเริ่มต้นด้วยนะครับส่วนอันนี้นะครับมันจะไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะสองอันนี้นะครับของเริ่มต้นนะครับก็จะมีพวกอ่าลูกโปเกมอนนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับสามแบบนะครับแล้วก็มีไก่ย่างนะครับแล้วก็อุปกรณ์สร้างบ้านนะครับตามนี้เลย ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นรองเท้าคู่เก่านะครับก็ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อทำการเพิ่มความเร็วนะครับนี่แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นนะครับมันจะมีให้เลือกตัวโปเกมอนด้วยนะครับพี่ก็ทำการเลือกเป็นตัวนี้มานะครับนี่ อ่านี่เลยนะครับฮิโตะคังเงะนั่นเองนะครับตัวประจำพี่เลยนะครับชอบตัวนี้มากเลยนะครับนี่น่ารักไหมนะครับเออดูดินะครับจอห์นแมนเดอร์นะครับมันชอบพูดนะฮะโอเคก็เก็บเอาไว้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่า spawn หลักนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราไปที่อื่นแล้วเนี่ยเราจะกลับมาที่นี่นะครับแล้วก็พิมพ์ทับ spawn นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะพิมพ์ผิด อ่านี่เลยนะครับก็วาร์ปกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ระบบเซิร์ฟนี้นะครับมีระบบพวกแฟชั่นนะครับเพียบเลยแฟชั่นทั้งตัวผู้เล่นนะแล้วก็แฟชั่นทั้งอ่าตัวโปเกมอนด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวก skin นะครับโปเกมอนสวยงามนะครับเพียบเลยแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบกดไมค์ด้วยนะครับก็การกดตัว V นะครับเห็นไหมก็จะมีรูปไมค์ขึ้นนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคครับเริ่มจากตรงไหนกันก่อนดีเนี่ยโอ้โหไปไหนกันก่อนดีอ่าด้านขวาก่อนละกันนะครับตรงนี้ก็คืออะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นแลกอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนน่าจะเป็นบล็อกอะไรสักอย่างนะอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับส่วนด้านบนนะครับนี่ welcome อะไรยินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรสักอย่างนะครับอันนี้เป็น shop เหรอ อันนี้เป็นร้านค้านะครับ โอเคส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นขายอะไรเนี่ยอันนี้อ่าแลกผักและผลไม้นะครับอ๋อแลกเป็นมรกตอะไรประมาณนี้นะครับส่วนนี้ก็แลกผักและผลไม้เหมือนกันนะครับ ด้านในนะครับโอ้โหก็เป็นของเพียบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า item หรือเปล่าอ๋อไม่อ๋อนี่ไงนี่ไงแล้วก็สามารถซื้อได้นะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับมีหลายอย่างเลยคุณผู้ชมด้านนี้ก็มีอีกนะครับ นี่เพียบเลย โอเคแล้วก็สามารถขึ้นไปชั้นสองได้นะครับมีชั้นสองด้วยนะครับกด spacebar กระโดดใช่ไหม อ่านี่เลยนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ชั้นสองเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ด้านบนก็จะมีร้านค้านะครับขายของอีกเพียบเลยนะครับตามนี้เลยเฮ้ยมีชั้นสามอีกเหรอเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสามเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดอ่าแลกเปลี่ยนหินเมกานะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นจุดแลกเปลี่ยนหินเมกาเหมือนกันนะครับมีสามอันด้วยกันนะฮะตามนี้เลย อันนี้พี่ก็ไม่ได้เป็นสายโปเกมอนหรอกนะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับตามจุดต่างๆแล้วกันนะว่ามีระบบอะไรบ้างเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับไปแล้วก็ทำการกดกลับกันส่วนการกลับนะครับกดชิปใช่ไหมอ่านี่เลยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวลงไปที่ชั้นหนึ่งกันก่อนเลย อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราเริ่มมีหิวแล้วเดี๋ยวขอทำการนำไก่ออกมาตรงนี้ก่อนนะครับงำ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 แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดตัว J นะครับปุ่มคำสั่งเซิร์ฟนี้นะครับกดตัว J นะครับก็เป็นการเปิดแผนที่นะครับด้านบนก็สามารถคลิกได้นะครับเป็นตอนกลางคืนนะครับในแผนที่อ่ะเป็นตอนเช้านะครับก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกด U นะครับ U แล้วก็กดตัว K นะครับแล้วก็กดตัว I นะครับประมาณนี้นะ ส่วนด้านนี้นะครับอ่าด้านในตรงนี้ก็มีอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยเป็นร้านอาหารหรือเปล่าเนี่ยโอเคนี่เป็นเอ่อผู้เปิดประตูวาร์ปนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไปไหนนะครับส่วนจุดต่อมานะครับด้านในตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับเราก็สามารถอ่านำโปเกมอนนะครับมารักษาได้นะครับสวัสดีครับคุณหมอนี่ก็รักษาตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ามีเสียงด้วยนะครับตอนรักษานะครับโคตรเท่นะครับนี่ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะสวัสดีครับคุณหมอบ๊ายบายนะครับไม่มีอะไรแล้วผมเอาโปเกมอนมารักษานะครับส่วนเก้าอี้พวกนี้นะครับก็สามารถนั่งได้นะครับเท่ๆแบบนี้เลย อุ้ยคุณผู้ชมดูดิตัวอะไรเนี่ยมังกรเหรอหรือว่าตะขาบวะเนี่ยเออรูปร่างเหมือนตะขาบเลยคุณผู้ชมน่าจะตะขาบนะคุณผู้ชมนะครับ อันนี้พี่กดแล้วมันไม่มีอะไรนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบพวก quest ด้วยนะครับต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับการทำอาหารต่างๆด้วยนะครับนี่เมื่อกี้อ่าถ้าเกิดว่าเราไปกดรับตรงนี้เราก็จะได้เป็นอะไรสักอย่างนะได้เป็นอันเนี้ยเอออันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับไป ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด warp แล้วนะครับนี่เลยอ่าแล้วก็มาที่ warp กันนะครับนี่ แล้วก็สามารถ warp ไปโลก Enderman ได้นะครับโลกผีเปรตอะไรประมาณนี้นะครับโลกมังกรนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะไปอ่าโปเกมอน center นะครับ อ๋อก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะหรือไม่เราก็อาจจะพิมพ์อ่าทับเมนู warp ก็ได้นะครับ W A R P นะครับ ได้ไหมไม่ได้ อ๋อต้องพิมพ์ W A R P แล้วก็ตัว S ด้วยนะครับนี่ก็เปิดเมนู warp ได้แล้วนะครับไปแล้วก็ต่อมานะครับก็จะไปโปเกมอนนี้กันนะฮะอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อจุดนี้โอเคที่เรามาเมื่อกี้นะครับ โอเคแล้วก็ไล่ไปทีละจุดเลยนะฮะ นี่ตอนนี้เราก็ warp มาที่เมืองไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่เลยโอ้ยเมืองใหญ่โตมโหฬารมากเลยคุณผู้ชมดูดินะครับ แล้วก็ข้างในบ้านนี้นะครับก็จะมีจุดแรกกิจกรรมแก๊งล็อกเก็ตนะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะพวกแลกกิจกรรมนะครับตามนี้เลย โอเคก็เปิดเมนู warp ใหม่นะครับแล้วก็ต่อมาก็อันนี้คืออะไรเนี่ยฟาร์มโปเกมอนนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ อุ้ยสวยงามมากๆเลยนะตรงจุดนี้นะครับพี่ไม่แน่ใจว่ามันคือจุดอะไรนะครับมีไปโคตรหลายสถานที่เลยนะฮะ โอเคก็เปิด warp ใหม่นะครับอ่ะแล้วก็ไปที่อันนี้กันนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวทางเอ่อเซิร์ฟนะครับเขาบอกว่าอ่าเริ่มต้นนะครับให้มาที่เมืองนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะที่เมืองนี้ โอเคด้านหน้านี่ก็คือเนี่ยเป็นคุณตำรวจนะครับอันนี้ที่ฟาร์มเวลอ๋อฟาร์มเวลโปเกมอนนะครับก็อยู่ตรงนี้เลย ส่วนด้านนี้นะครับก็จะออกไปที่ประจนภัยนะครับแล้วก็ด้านต่อมานะครับด้านนี้ก็คือไปไหนเนี่ย อันนี้ไปยังหมู่บ้านนะครับโอเคไปแล้วก็ไปดูกันนะครับว่าอ่าที่หมู่บ้านมีอะไรบ้างนะฮะ โอเคด้านซ้ายนี่ก็จะมีคนอยู่ด้วยนะครับสวัสดีครับอ่าก็เป็นอ่าพวกโปเกมอนนะครับแล้วก็สามารถมาซื้อได้นะครับนี่ลูกโปเกมอนนะครับเพียบเลย ตอนนี้เราก็กลับมาที่ spawn แล้วนะครับส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีที่ให้ดูอีกเพียบเลยนะครับด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น quest นะครับลงทะเบียนกิลด์นะครับนี่มีระบบกิลด์ด้วยนะครับก็ตามนี้เลยนะส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็น quest นะครับอ่า quest อ่าประจำวันนะครับเราก็สามารถมาทำ quest ประจำวันได้เลยนะนี่กดดูตรงนี้เลยนะว่ามี quest อะไรที่เราแบบว่าเราต้องไปทำบ้างนะครับนี่อ่า แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับคืออะไรเนี่ยโอ้ยคนเพียบเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกแฟชั่นหรือเปล่านี่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อีกหนึ่งเมืองแล้วนะครับนี่อันนี้ก็เป็น จุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยดูดิคุณผู้ชมดูดิโอ้โห โอเคไปเราก็ทำการเปิดเมนูวาร์ปต่อนะครับอันนี้ก็คืออะไรเนี่ย อันนี้ก็โอ้ยมีโชว์โปเกมอนด้วยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะไปที่วาร์ปนะครับฟาร์ม อี วี เอส นะฮะนี่เราก็สามารถมาฟาร์ม อี วี เอส ได้เลยที่นี่เลยนะฮะ โอเคส่วนอันสุดท้ายนะครับอันนี้คือเนี่ยเอ่อ shop นะครับเพื่อทำการซื้อกาชานะครับเฮ้ยนี่ไงพวกของเติมอะไรประมาณนี้นะครับกาชานะครับก็สามารถมาเปิดที่นี่ได้เลยนะครับเพียบเลยโอ้ยตัวโคตรเท่ดูดิคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็เข้าไปกันที่หน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือเว็บไซต์นะครับส่วน shop นะครับก็สามารถมาดูได้นะครับก็จะมีของนะครับขายต่างๆเพียบเลยนะครับพวกโปเกมอนนะครับแล้วก็เหรียญอะไรประมาณนี้ครับทั่วไปนะฮะส่วนถ้าเกิดว่าเราจะโหลดตัวเกมนะครับก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่กดดาวน์โหลดนะครับตรงนี้นะก็จะมีสองตัวเลือกนะครับก็เลือกอ่าอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะครับแล้วก็สามารถไปกดติดตั้งได้เลยทันทีนะครับโอเคก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกันนะก็เป็นเซิร์ฟแนวโปเกมอนนะครับในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นั่นเองนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยโอเคก็ฝากด้วยละกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก